กิจกรรมความเพียรสามวันที่สิบห้าวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้วันที่ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่สิบห้าที่ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
สมันตา
จักวาเลสุอันตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิสาชันสุ สุนันตุสักโค
โมคทัง
สักเคกาเมจารูเป จิริขีระตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตวรุวนาคหาเน เคหวัตถุหิเต ภุมมาจายันตุเทวาชะทะรสิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ตัทันติทัน
ติ ตาสันติเกยัง
ยังมุนิวาราจานังสาธาโนเม
สุนันตุ
อัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา
เอ
เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ
กิปิลวัตถุสมิงมหาวเน
มหาตาภิกขุสังคเตสัตถิง
สัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ
ทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิปตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัฏฐาโคจตุนังสุทธาวาส
กา
ยีนังเทวานังอัต
เอตะ
ทาสโหสะ
อายังโคภควาสั
สักเกสุวิหารติกาปิลวัฏสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ
สัตถิงปัญจ
มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ
ทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาติโหนติ
ภควันตังทัสสนายังภิกขุสังคัญจายันยูนะมยัมปิเยนะภควาเตปุนะสังกเมยามาอุปสัง
มิตวาภควโตสันติเก
ปัญเจกาคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาภวลาปุริโส
สัมมิชิตาวาพาหังป
สาเลยยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเมสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตสาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิตว
เทเทวตาเอกมันตัง
อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนาสมิงเทวากายาสมาคตา อาคาตัมอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปริชิตังสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังสอภาสีตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะสังมะกังสุ สารทีวะเนตานิกะเหตวาอิทิริยานะรักขันติปันทิตาติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เจตวาคีลังเจตวาปริคังอันทลีลังโอหันจเนชา
เตจะเตจรันติสุทาวิ
วิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุทธังสมนังคตาเส
นะเตมิสันติอ
อปรายุภูมิง ปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปริสุทธิติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตเยปุเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันติสันนิปฏิปตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอสหุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมยเยวาเทวตาสันนิปฏิปตาอเหสุงเสยยาธาปิไมหังเอเตนะหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโต
สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง
เอตปรยาเมวะ
เทวตาสันนิปติตาภวสันติ
เสยยาธาปิไมหังเอเตนะหิ อาจิคิสมิง ภิกขเวเทวกายานังนามานิโก ปิ
ตยิสามิ ภิก
ขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวังคันเตติโตเตภิกขุภควโตปัจจันโสสุสุงภควา เอตทะโวจะ
สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตทังสิตา เยสิตาคิริขพลังปฏิหันตาติสมาหิตา ปูทูสีหาสวัสลีนาโลมาหังสะอภิสัมพุโน
โอ
โอทาตมนาสาพุทธาวิปัสสนมนา
วิลา พินโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิลวัฏทเว ตโตอามันตยิสัทธาสายวกายสารเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุวะหุญาณังอมนัสสานาทัสสนังอเปเกสตสัทธังกุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังมนุสสาสหัส
ทัสุง
อเปเกนันท
มัท
มัท
คุง
คุง
ทิสาสภาภูภาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายาวาวิขัตตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เยโวหังกิตวายิสามิ
คีราหิอนุปุ
ปโส
สัตตสหัสสาวายขายะขาภุมมากาปิลวัตตา
อิทธิ
มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสามันโท
โมคนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังชาสหัสสาเหมาวตายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสาสสา
ยักขานานันตวัติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายขานานันตวัติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตวัติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
กุมพิโลราชาคาหิโก เวปุลลสานิเวสานัง พินโยนังสตสหัสสังยักขานังปาริป
รุสาสติ
กุมพิโลราชาคาหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทาตาลัตโถปัสสาสติ คันทัพทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะ
สาภาหาโว
อินทานามา มหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวลัง
ทักขีนันจาทิสังราชาวิรูหโขตปัสสาสติ ปุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทานามา มหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมัจจทิ
ทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติ
นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทานามา มหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวลัง
อุตตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตปปัสสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรัง ปุริมาทิสิมาทิสังทัตถา
ทัตตัตโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง
จัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสา ทันทันลามานาอัตถังสุวาเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาทาสา
มายากุเลนทุเวน
เวนทุวิภูจะวิโตสหะ จันทาโนกามาเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโม
ปะนาโถโอปามันโยจะเวทัสสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคัมพัทโท
มโนราชาชโนนะโพ
อาคูปัญจสีโนเจวะทิมพารุสยวัชชสา เอเตตัญจะจราชาโนคันทัพทาสหราชูภิ โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญจกา
กัมพาลสัสลา
อาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาตตะทะตถะ
ถาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปาขีวิรุตถจักคู เวหายสาเตวานามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอาภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโนเขมามากาสิพุทโธ สันหาสิวาจาหิอุปัทวะ นาคาสุปันนาสรณมโกพุทธัง คิตาวชิระหันเตนะ
สมุนทัง
อสุราสิตา ภาตโลวาสาวเสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุ
สาธานะเวเวคสา เวปจิ
เวป จิตติสุจิติจา
ติสุจิตติ จะมหาราโทนมุตติสห
สาตัญจะภาลิปุตตานังสัพพะเวโรจมานกา สันในหิตวาภาลิงเสนังราหุพัตตมุปะคัง สวายโยธานังพันเต
ภิกขุ
หูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยทธาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโน
ทาเสเตทัสทากายาส
กายาสพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวลัง เวทุจาเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยะมา
จันทันสูปานิสาเทวาจันทคามูปุราคิตา สุริยสูปานิสาเทวายสุริยมาคูปุริคิตา นักขตาติปุริคิตวาอาคูมันทพลาหกาวาสูนังวัสโวเส
โสสกา
สกโกปาสกโกปาคาปุริทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวัตนิโน
ปุรินทั อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชาลมัคคิเสขาลา ขาลิวะ
อาริธากาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจา
อัจ
จุตาจะอเนชกา สุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง
มหาสมานามานุสามานุสตา ทิคาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพมานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคู
เวคานาสาสหะ
โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา
สัทธามัตตาหาราคาชามิสกายสัสสิโน ทานายังอาสาปชุนโนโยทิสา
อาวัต
อภิวัสันสันติ
ทัสเสเตทัสกากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง เขมิยาสุจิตายามา กัตถกาจายสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสาวา นิมมารติติโนอาคูอัฏฐาคูปละนิมมิตาทัสเสเตทัสยากายาสเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวนิโน นามันนวาย
วะอาคันชุง
เยจันเย
ทัสิถาสหะ
ปวุฒชาติมาขีลังโอตาตินนามานาสวัง
ทาเขโมคาตารังนาคาจันทวังอสิกิตาคิตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ
สสานังกุมารโรติ
โสจะ
โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมะ
พิติทติ
พิติถาติ อุปปนโนชุติมันโตพิสมากายโย
ยะสัสสิโสทัสเสเตอสิราอาคูปัญเจกวัสวัต
ติโน เตตัญจะมัชฌโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต
เตจะสพเพอภิกันตา สินเทเวเทเว
สะธัมมะเก สาระเสมะมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสะมัตถิยัง เอถาคันหาถะพันธะทะ ราเคนะพันธะมะทุโวสะมันตาปาริวาเรถะมโลมุจิกะโกจิมัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนาปเปสยิ
ปานินาปะละม
หันจะสะลังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคตถายันโตสวิชุโก
ตถาโสปัญจุทาวั
ติสังกุโทอาสายังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมา
ตติอามันตยิสัทธาสาว
เกสารเนระเต
สามเสมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เตจะอาตัมปะมาลกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหะปะกามุง เนสังโลมัมปิ
อิชุอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสสิโน
โมทันติสหภูเตหิสาวเกเต
ชะเนสุตาติ
ชะเนสุตาติ ขอพักก่อน